B สวรรค์ของคนดังหรือเวทีเปิดตัว B มีคู่รักเซเลบหลายคู่ที่ความสัมพันธ์ถูกเปิดเผยเพราะฉากสวีทบนเรือหรูฟังดูโรแมนติกใช่ไหมล่ะ แต่บางครั้ง ความเป็นส่วนตัวที่คิดว่ามีบนเรือยอชต์กลับกลายเป็นจุดสนใจที่ทำให้ปาปารัสซี่จับภาพได้ มาดูกันว่ามีคู่ไหนบ้างที่โดนแอบถ่ายจนความสัมพันธ์ต้องเปิดเผยอย่างไม่ตั้งใจ เรามาเริ่มกันที่ข่าวล่าสุดที่กำลังเป็นที่ฮือฮา B1 จัสติน ทรูโดและแคที เพอร์รี B นักท่องเที่ยวที่หวังจะชมวาฬนอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนียต้องประหลาดใจเมื่อได้เห็นอดีตนายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสติน ทรูโดและนักร้องซูเปอร์สตาร์แคที เพอร์รีกำลังกอดจูบกันอย่างดูดดื่มบนดาดฟ้าเรือ ภาพนี้ถูกเผยแพร่ในเดลี่เมลของอังกฤษยืนยันข่าวลือที่แพร่สะพัดในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ก่อนหน้านี้ มีคนเห็นพวกเขาไปทานอาหารค่ำด้วยกันที่มอนทรีออลและจัสตินยังพาลูกสาวไปชมคอนเสิร์ตของเคที่อีกด้วย แต่ภาพจูบหวานบนเรือก็เหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า ใช่แล้ว เราคบกัน B2 แจ็คกาลีน เคนเนดีโอนาซิสและอริสโตเติลโอนาซิส B ย้อนกลับไปในอดีต ความสัมพันธ์ของแจ็คกี้เคนเนดีอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐและมหาเศรษฐีชาวกรีกอริสโตเติลโอนาซิสก็เริ่มต้นขึ้นบนเรือยอชต์สุดหรูชื่อคริสตินโอ ตั้งชื่อตามลูกสาวของโอนาซิส ทั้งคู่จัดงานแต่งงานสุดอลังการบนเรือลำนี้ในปี 1968 โดยมีแขกคนดังระดับโลกเข้าร่วมมากมายไม่ว่าจะเป็นแฟรงค์ซินาตรา มาเรียคาลาส หรือแม้แต่เอลิซาเบธเทเลอร์ เรือยอชต์ลำนี้กลายเป็นตำนานไปแล้ว ปัจจุบันคริสตินาโอเปิดให้เช่าแอร์ และเคยต้อนรับแขก VIP อย่างพอลแมคคาร์ทนีย์ จอห์นนีเดป และมาดอนน่าไฮดี้คลุมกับทอมคาลิสก็ยังใช้เรือลำนี้จัดงานแต่งงานเมื่อไม่กี่ปีมานี้ด้วยแต่ล่าสุดมีข่าวว่าเรือลำนี้ถูกประกาศขายในราคา 90 ล้านยูโร B3 เลดี้ไดอาน่าและโดดีอันฟาเยต B เรื่องราวความรักของเจ้าหญิงไดอาน่าและโดดีอันฟาเยตกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกในปี 1997 หลังจากที่ช่างภาพมาริโอเบรนนาแอบถ่ายภาพทั้งคู่บนเรือยอชต์นอกชายฝั่งซาร์ดิเนียได้ภาพถ่ายถูกตีพิมพ์ในเดลี่มิเรอร์และเบรนนาได้รับเงินก้อนโตจากการขายภาพชุดนั้น แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จบลงอย่างน่าเศร้าในเดือนเดียวกันนั้นเอง เมื่อพวกเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในกรุงปารีส B4 เจนนิเฟอร์ โลเปซ และเบน แอฟเฟล็ก B เรือยอชต์ไม่ได้เป็นแค่ที่เปิดตัวความสัมพันธ์เท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวความรักของเจนนิเฟอร์ โลเปซ และเบน แอฟเฟล็กอีกด้วย ในมิวสิกวิดีโอเพลง Jenny from the Block ช่วงต้นยุค 2000 เราได้เห็นทั้งคู่แสดงความรักกันอย่างใกล้ชิดบนดาดฟ้าเรือฉากนั้นกลายเป็นที่จดจำไปทั่วโลก และหลังจาก 20 ปีผ่านไป พวกเขาก็ฉลองการกลับมาคบกันอีกครั้งด้วยภาพจูบหวานบนเรือยอชต์ถึงแม้ความพยายามครั้งที่สองของทั้งคู่จะจบลงด้วยการเลิกรากัน เรือยอชต์ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความรักในแบบฉบับของพวกเขาอยู่ดี แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวเหล่านี้ชวนให้คิดว่าเรือยอชต์หรูเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับคนดังจริง ๆ หรือว่ามันเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ปาปารัสซี่ได้จับภาพความสัมพันธ์ลับๆของพวกเขามากกว่ากัน แล้วคุณล่ะคิดว่าอย่างไร ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลย